ครับ พบกันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปหาปลาก็ ปลาก็ นี่ครับปลาที่ผมได้ นะครับสรุป นี่ครับก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับปลาหมอตัวใหญ่ครับปลาหมอ นี่ครับ แล้วก็ปลาช่อนนะครับ ต้องงุมสองมือครับ งุมมือเดียวไม่ได้ครับ จับไม่อยู่ครับ เพราะว่าหญ้าเยอะ ตัวนี้สงสัยปลาช่อนครับ ปลาช่อนสองตัวครับในนี้ นี่ครับนี่ครับ ได้แล้วครับ ปลาช่อนเล็ก สองตัวครับ นี่อีกตัวหนึ่ง ว่าเห็นคุลุดอยู่ นี่ครับ จับอีกตัวนะครับ ผมคิดว่ามีสองตัว นี่ครับ อยู่ตามหญ้านะครับ เพราะผมจะกลับเลยนะครับ พอดีผมเห็นมันดิ้น จับดู นี่เห็นในแถวนี้ครับ ตามหญ้านี่ บีครับเขาเส ปุดหญ้าไปแล้วครับ อยู่ตรงนี้ เหยียบหญ้าครับ เหยียบหญ้าให้มันมุดขึ้นมา ครับ ก็ต้องดู พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมเอางัวมากินหญ้า จะมาดูอีกที ครับ ตอนกลางวันมันยัง ย้ายๆกันอยู่ครับมันยังอยู่คนละที่ เพราะว่า ดินนี่ครับดินโคลน ที่เขาไถนาทับมันครับมันอยู่ทุกที่ มันยังไม่มารวมกันนะครับ ก็เลยไม่ได้นะครับ ต้องดูพรุ่งนี้ครับ ได้ยินเสียงมันดิ้นอยู่ครับ ดิ้นได้ยาก ได้ยากอย่างนี้ครับ เพราะว่า หญ้าหญ้านี้ทับมันครับขึ้นมาไม่ได้ ไม่ได้แมงดาครับ แต่ได้ปลา ได้ปลาหลาย นี่ก็มุดไปมุดมาอยู่ครับนี่ นี่จับตรงนี้นะ หญ้าเยอะครับ จับไม่ทันครับ จับไม่ค่อยทัน ครับ เห็นแต่หาง ได้บ่ ทันบ่ มันมุดไปเรื่อยนะครับปลาเนี่ย หลุดแล้วครับ ทั่วตรงนี้ก็ลึกอยู่นะครับ นี่ครับ ไม่ได้ครับไปละ ก็หมอนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็ก รวมๆกัน นะครับ อันนี้ปลาช่อนเล็กครับ ปลาช่อนเล็ก จับปลาช่อนเล็ก ทันนะ ตัวเล็กนิดเดียวครับ ไม่ได้ ก็จะกลับเลยครับ ไว้ พรุ่งนี้ครับ จับใหม่ ว่า ถ้าเหยียบหญ้ามันนะครับ มันมุดลงเรื่อยนะครับมันไม่ออกมานะครับปลาเนี่ย นี่มันมุดใยหญ้าเนี่ย นี่ครับหญ้าเพราะว่า โคลนมันเยอะครับ ยิ่งเหยียบ โคลนมันก็ยิ่งลึก ไปเรื่อยๆนะครับ ปลาไม่ขึ้นมา ก็เลยปล่อยปล่อยปล่อย ทิ้งไว้อย่างนี้ครับ พรุ่งนี้ ก็จะมาหาดูใหม่นะครับ กลับเลยครับ อ่ะ เดินลัดไปนี่ครับ ที่จริงทางก็มีนะครับ ผมใช้ ทางลัดเดียวกันเดินลัด คันนาไปเลยนี่ครับ นี่เขาจะทำนาเลยครับ รอบสอง ทำนารอบสองเขาเลย ไถดิน แมงดาไม่ได้ครับ ได้ปลา ไม่มีกบนะครับ มีแต่คางคก ตัวนี้ไม่มีครับ เขียดจะนา เอาจะมาหาแมงดานะครับ ได้ปลา เหนื่อยครับเหนื่อยละกลับ ตรงนี้น้ำเริ่มลดเลยครับ จะมีปลาไหม ไม่มีเสียงดิ้นครับถ้ามีปลามันจะดิ้นทัดทัดทัด ตรงนี้ตรงที่ผมมาใส่รอบนะครับ เพราะว่าเป็ดกาบลงเขาเลี้ยงเป็ดกาบเป็ดน่าจะกินหมดเลยนะครับ เขาเลี้ยงเป็ดไข่ ถ้าเป็ดไข่ลงไม่มีนะครับ นี่สวนมะเขือเขาครับ ไม่ขึ้นครับดินไม่ดี คิดว่าดินแข็งครับ ปลูกนานแล้วนะครับ วันนี้เขียดครับไม่ได้เอาที่มาใส่ ครับเขียด เขียดหมูมุดแล้วครับมุดละ วันนี้ก็หมานเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับหมานเหมือนเดิม ปูนะครับ ปูสองตัว ก็จะกลับนะครับ ทางเดิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ